วันนี้เป็นการแข่งขัน คำคมนะคะ ประจำปี 2564 โรงเรียนบ้านกะพีนะคะ ของชุมนุมคำคมนะคะ ซึ่ง มีสมาชิกในชุมนุม 4 คนด้วยกัน ตอนนี้ก็จะเริ่มแข่ง มันจะเป็นการแข่งแบบพกกันหมดนะคะ คุณครูจะลงแข่งด้วยเด้อวันนี้น่ะ แต่ว่าคุณครูจะเป็นคนรอแล้วนะ ตอนนี้รอ เริ่มได้เลยค่ะ จับเวลา
เอาไป
คู่ที่หนึ่งมิวแข่งกับจีโน่นะคะ คู่ที่สอง
ฉันหลอก
พัตเตอร์แข่งกับแก้ว เอาละวันนี้จะรอฟังผลกัน
โคตรซึ้งอ่ะ
ฟักกิ้งนี่เลย
หลักแค่นี้แหละ15
กำลัง
16มันมาได้แบบเนี้ย
นับให้ถูกด้วย <laughs> บรรยากาศในการแข่งขันนะคะ ตอนนี้กำลังค่ำเคร่ง เนี่ยกำลังแข่งกันอยู่เนี่ย
โอ้โหตังค์เร็วด้วย
โอ้
อันนี้เด้อกระตังที่หนึ่ง300
ภาษายาครับ
สรุป
จะเป็นลม
อะไรนั่น
แก้วลงอ่ะ
กบเขียนยัง
เดี๋ยวแล้วครับ
พอพอเคยมีความหมายด้วย
กบเหรอ กบ
โอ้มันไม่ได้อ่ะ
กบ ไม่ได้อีกเนาะ
มี ตา อีกแล้ว โอ้โห
จะเป็นตัวออกตัวนั้นเลย
กบเหรอ
ใช่
กู
กดคือกันค่ะ
ต้องบอกอ่ะอันเนี้ย
กดกับกด8 2 16 อันนี้
โอ้ สภาพ
ชะ
14 30 33ค่ะ
6 5 30 62
33ค่ะ
โหอะไร
กว่าได้คนสุดท้ายได้10 บาทเนี่ย คนสุดท้ายได้10 บาทเนี่ย
ไม่ใช่หนูมีแต่สระอาสระอาเนี่ย
เออกูรู้เลยใครได้คนสุดท้าย
มันจะขำอ่ะ
แกจะได้มากกว่ากันเอาเข้ามา
ไม่มี
สภาพแล้ว
หรือมีวะไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเคยรู้ได้ โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ยเหี้ยดูคะแนน เกี่ยวตอนแรกมึงมาดีนะ
เก็บ
ตอนแรกมาดีตอนนี้ไปมาแล้ว
กูจะเก็บเอาห้าเท่า
เพราะว่าพงพอสำเภามี
คุณยาครับ
ได้ไหม
ผมยาได้หอฮอนกู
เอาก่อน
ฮะ
รอเสร็จแล้วพอก่อน
ตัวเสือพอพานมา
พอพานค่ะ ทีนี้เธอก็ปิดก่อนก็ได้ เธอสามารถปิดได้ตลอดเวลานะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า
ไป
5 2เป็น10
มึงเล่นไวใช่ปะ
คำว่า มานะนี่ออกก่อน
เออห้าแต้ม
ปากกามานี่
เร็ว
ห้า
อืม เกอปากกาไปอีกแค่ ปากกาก็อย่างมาสิ ได้ห้าใช่ไหม
เกี่ยวเกี่ยว
ใครทำทุก
ลบก่อนบอ10
ว่าตก แล้วมอด้วย
มอ
เดี๋ยวหาเจอ
โอ้โห
เที่ยวเหรอ15 15เป็น16 16และ2เป็น10
สอกา
18ที่มันหายยากอ่ะโอ้ย นี่มันว่าอะไรหาล่างนี้ปะ
เท่าไหร่คะ
32
คำว่า
สี่ห้า 20 21 21 22 24 23 43 44 45 45 46 47 18
เรือเธอซูมมาก็ได้เด้อ 33
บอกไม่แก้วอยู่
33ค่ะ
อืม
โอ้
ยิงใช่ไหม
โห เออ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 
ชุบ5กับ5 62เนี่ย
สามห้า 15
ครับ
62
3 32
เนี่ยผ่า
ไอ้นี่เป็นคนหนึ่งเลยที่ไม่ชอบบอออก
เฮ้ยเดี๋ยว ผ่า
เฮ้ยมาเขียนได้ไง
ปา
นั่นดิโอเคยาวเดี๋ยว
ปาปาปา
82
อะไรคะ
34
ใจเหรอ ใจมาใจกลับค่ะ
โอ้โห
20ค่ะ
คำว่า
20
ไม่ได้อะไรหนีเด็ก
ใจมาใจกลับค่ะ
ไม่เป็นไร ว่าสีกับคำว่าแส
โอ้โห
เอามีไหมวะ
แม่มีไม่โทรหวานอยู่เนาะ
ใช่ไหมมีไหม
ใต้
เฮ้ยไอจี ทีสระเอะ
ใหญ่
อะไร
ทีที่เป็นคอ เดี๋ยวเขาทำเผาละ
อ่ะคำว่าเกย
ไม่มีทีอ่ะ
กับคำว่าใหญ่ค่ะ6 6กับ6เป็น12ค่ะ
โอ้
มองกล้อง